สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีผานพรวนมือสองตราช้างนำเสนอนะคะ ตัวนี้รุ่น DH225E โปร ค่ะ เป็นผานพรวน 5 ใบนะคะ ใบ 22 นิ้วจากตราช้างนะคะ ใส่รถ 30-40 แรงค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ใบดีสีเดิมค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ พวงนี้นะ สภาพสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ชมกันอย่างใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาเพียง 23,000 บาทเท่านั้นนะคะ 23,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับ 225 e Pro ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวปิ่นพาดูด้านในเนาะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดมองหากันอยู่สำหรับผานพรวนตราช้างนะคะ นี่ค่ะ ใบดีสีสันเดิม งามๆกันเลยนะคะ ไม่มีออกไม่มีดามนะคะ นี่ค่ะ ตัวใบสีเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ล้างด้วยนะ ถ่ายให้ชมกันนะคะ ท่านใดมองหากันอยู่สำหรับผานพรวนตราช้างนะคะ สภาพสวยๆนะคะ รุ่น DH225E โปร ค่ะ ใบ 22 5 ใบนะคะ ตัวนี้ 23,000 บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดมองหาอยู่สอบถามสั่งซื้อได้เลยที่ 081-0462640 ราคานี้แถมส่งฟรี 100 กิโลแรกให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ